มีคนบอกว่าแปลกไหมเดี๋ยวผมร่วงเดี๋ยวความดันสูงเดี๋ยวความดันต่ำ คนแก่เนาะ คนแก่ก็จะมีโรคเครียดเป็นธรรมดา แล้วแปลกถิ่นแปลกที่ มันแปลกถิ่น อยู่ในนั้นเนี่ย มีแค่ข้าวกับไข่ต้ม ไม่มีไข่ปลาคาเวียร์แล้วก็ไม่มีไวน์ มึงคิดว่ายังไงล่ะ มันไม่เหมือนอยู่ดูไบ ไม่เหมือนกับอยู่ที่อื่นสิบเจ็ดปีอยู่ที่นั่นแค่เจ็ดวันก็ชิบหายแล้ว คลองเปรมอยู่แค่เจ็ดวันก็จิตตกแล้วแต่ถ้าเกิดอยู่ดูไบสิบเจ็ดปีเนี่ย จิตไม่ตกนอกจากจิตไม่ตกยังสามารถคึกเหิมปลุกระดมคนเผาบ้านเผาเมืองได้ด้วย แต่ถ้าเป็นเรือนจำคลองเปรม เรือนจำบางขวาง เรือนจำลาดยาวอยู่แค่เจ็ดวันจิตก็ตกแล้วเธอต้องเข้าใจเขาใจเข้าใจเออเธอไม่เคยติดคุกเธออาจจะไม่ค่อยรู้ ใช่ไหมล่ะเออซึ่งพวกกูก็ไม่เคย ก็อย่าไปรู้มันเลย โอเคนะ เป็นธรรมดาจ้าจากตรงนี้จากตรงนั้นจะต้องไปดูแลที่นู่นที่นี่เป็นธรรมดาเขาอายุเจ็ดสิบแปดแล้ว อายุเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดแล้วจ้าอายุเท่ากับพ่อกูเลย อายุเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบเจ็ดนี่ฉันจะบอกเลยนะ คืออายุเท่าอายุเท่าพ่อฉันน่ะเพราะฉะนั้นคนอายุประมาณนี้มันต้องระวังหลายเรื่องอะแคบหมูซื้อสองแถมหนึ่งจ้า แคบหมูนะคะกดไปสองแถมให้อีกหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งซื้อสองแถมหนึ่งแคบหมูนะไปที่แคบหมูนะจ๊ะตะกร้าที่ยี่สิบซื้อแคบหมูสองห่อแถมให้อีกหนึ่งห่อโดยอัตโนมือโดยอัตโนมือแล้วก็ส่งของวันต่อวันวันต่อวันวันต่อวันสั่งไปซื้อไปที่นี่เลย ถ้าเกิดบ้านนี้นะคะสั่งซื้อไปที่นี่เลยนะคะแอดมหาสุขช็อป โดยอัตโนมือเลยจ้าทุกคนอัตโนมือเลยจ้าอัตโนมือเลยจ้า
เรายึดมาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราเรายึดมามันยังเป็นพื้นที่ข้อพิพาทอยู่เลยดังนั้นเนี่ยเรื่องพวกนี้เนี่ยเราจะต้องใช้คนกลางคนกลางคือประเทศนั้นประเทศนี้จะต้องเป็นคนกลางเพื่อให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับเขมรได้เพราะเราย้ายประเทศไม่ได้เขมรก็ย้ายประเทศไม่ได้เราจะต้องอยู่ร่วมกันกูรู้แล้วว่ากูอยู่ร่วมกันและกูอยู่ร่วมกันตั้งแต่โคตรปู่โคตรย่าโคตรพ่อมึงเนี่ยเป็นเจ๊กเนี่ยข้ามน้ำข้ามทะเลมาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเราอยู่กันตรงนี้เนี่ยมาตั้งนานแล้วและขณะเดียวกันเนี่ยเขมรมันก็อยู่ตรงนั้นมานานแล้วมันอยู่มาตั้งแต่เราเนี่ยนะคะเป็นอาณานิคมตั้งแต่มันเป็นอาณานิคมของเราตั้งแต่มันอยู่ภายใต้อุ้งตีนของกษัตริย์ประเทศไทยเราตั้งแต่สมัยสยามตั้งแต่สมัยอยุธยามันเป็นเมืองขึ้นของเราตั้งแต่สมัยอยุธยาเพราะฉะนั้นกรณีสสกุ๊กไก่ในสภาเป็นที่พึ่งที่หวังของประชาชนไม่ได้กะว่าจะเปิดด่าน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 เพื่อให้คนไปเล่นบ่อนคนพ่อคนแม่มึงเล่นบ่อนได้ไงฮะ เปิดด่านเปิดด่านเพื่อให้คนไปเล่นบอลเปิดด่านเปิดด่านเพื่อให้การกดดันเขมรเนี่ยไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเปิดด่านเปิดด่านเพื่อให้ประชาชนที่ตุยไปไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นทหารที่ตุยไปขาที่ขาดไปหกท่อนก็ไม่มีความหมายอะไรทั้งสิ้นไล่ให้เปิดด่าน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 หาพ่อมึงเหรอใครมีหุ้นส่วนอยู่ในบ่อนการพนันเหรอฮะอะไรก็จะเปิดด่านเปิดด่านเปิดด่านโคตรพ่อโคตรแม่มึงติดการพนันอยู่ตรงปอยเป็ดหรือไงล่าสุดพูดออกมาได้บอกว่าจุดที่เรายึดเขามาเนี่ยมันก็ไม่ใช่ของเราแต่เป็นพื้นที่ที่มีข้อพิพาทมึงก็ไปอ่านประวัติศาสตร์สิอีสอหอคุกไก่อีง่าวนอกจากจะเอาถุงแกงกลับบ้านไปให้โคตรพ่อโคตรแม่มึงกินแล้วโคตรเมียมึงกินแล้วอีห่ามึงยังไม่ศึกษาประวัติศาสตร์อีควาย ก็หมุดหมายที่รัชกาลที่ห้าเขาปักไว้ตอนนี้เนี่ยเราทำกันถึงหมุดหมายนั้นเลยมันจะไปอีกสี่หมุดควายอีง่าวอ่านประวัติศาสตร์ด้วย
กินผมก่อน เพราะว่าหนูบอกเลยว่ากินเพลินนะ
ไม่ได้รีรันกูกูตกใจหน้าดรมัลลิกาแม่งโผล่มาเต็มมีมเต็มไปหมดเต็มฟุตเต็มไปหมด
คุยเรื่องการเนี่ยแบ่งผลประโยชน์ด้าน พลังงานในยุคที่น้องสาวเขาเป็นนายกแล้วก็ในเรื่องที่ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ ก็ทำให้เราเสีย ผลประโยชน์มาช่วงสุดท้ายนะครับทั้งสองท่านจะให้สังคมไทยจับตามองเรื่องนี้ยังไงที่คุณทักษิณกำลังจะเข้ากัมพูชา ในปลายสัปดาห์นี้แล้วก็เข้าใจว่าก็คงจะไปคุยเรื่องการเนี่ยแบ่งผลประโยชน์ด้านพลังงานในยุคที่น้องสาวเขาเป็นนายกแล้วก็ในเรื่องที่ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ เนี่ยก็ทำให้เราเสีย ผลประโยชน์มากมายเนี่ยนะครับอาจารย์สวนชัยครับ
ผมขออนุญาตย้อนกลับไปตอนที่คุณทักษิณยังมีอำนาจอยู่นะครับก่อนที่เขาจะหมดอำนาจลงเนี่ยนะครับ ตาม เอ็ม โอ ยู ปี สี่สี่ เนี่ยเราจะมีคณะกรรมการร่วมไทยกับเทคนิคเทคนิคร่วมไทยกัมพูชาที่มาเจรจานะครับซึ่งคณะชุดนี้เขาก็มีการเจรจาเรื่อยมานะครับแต่ไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่ แต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับข้อสรุปสุดท้ายเขาเนี่ยก็คือว่ามีข้อเสนออย่างนี้ครับว่าไอ้พื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ยนะครับเขาจะแบ่งออกเป็นสามส่วนนะครับตามแนวดิ่งนะครับตามแนวดิ่งนะครับแบ่งออกเป็นสามส่วน
อย่างนี้นะฮะ
นะครับครับใกล้ใกล้เคียงกันนะครับพื้นที่
ครับ ก็คือว่าก็คือว่าเขาจะแบ่งเห็นทางกล้องครับพร้อมแล้วมานะฮะก็คือว่าเขาจะแบ่งเป็นสามสามส่วนคือแบ่ง
คือเป็นสามผืนนะครับ
ช่วยพี่ฟังคะตอนนี้ก่อนที่จะมาฟังเนี่ยค่ะเห็นทางโซเชียลเห็นทางพวกพ้องเนี่ยมีการเปรียบเทียบมีการยกย่องว่าตอนเนี้ยมีความแมนของคุณทักษิณที่จะเดิน
อ่ะทุกคนสุดท้ายทุกคนก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นนะคะประกาศไปสู่ประกาศไปสู่มวลชนชาวเขมรนิดนึงนะคะล่าสุดดิฉันเห็นความเอาจริงเอาจังของกองทัพ คือตรงนี้เขาประสานกันทั้งสี่เหล่าทัพ ถูกไหมคะล่าสุดเนี่ย รู้ไว้ใช่ว่าใส่ว่าแบกหามเขมรนะคะคือ เขาได้มีการเตรียมในการที่ถ้าเกิดมีมวลชนเขมรเนี่ยปลุกระดมกันมาซึ่งตอนนี้แน่ใจแล้วนะคะว่าเขาปลุกระดมกันมาถ้าเกิดมีเข้ามาอีกนะคะมาตรการของทางชายแดนเขาจะทำอย่างนี้นะคะอันที่หนึ่งจะต้องจับกุม มีจับกุมไม่ว่าจะเป็นข้อหาอะไรก็ตามแต่ถ้าเกิดเหยียบเข้ามาในผืนแผ่นดินไทยไม่ว่าตรงเป็นจุด บ้านหนองยาแก้วหรือว่าตรงจุดบ้าน ตรงไหนก็ตามแต่ตอนนี้มาตรการเข้มข้นขึ้นนะคะคือเขาบอกว่าอันที่หนึ่งคือมาตรการเข้าเมืองผิดกฎหมาย จับกุมเข้ามาแล้วก็จำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกินประมาณนะคะ สองหมื่นบาท สองหมื่นบาทก็คือประมาณสองล้านห้าแสนสองหมื่นเรียว ส่วนอันที่สองก็คือถ้าเกิดมีโดนข้อหาทำลายทรัพย์สินราชการไทยเช่นเช่นรื้อลวดหนามก็จะต้องจับไปจำคุกไม่เกินห้าปีปรับไม่เกินแสนบาท ข้อที่สามลักทรัพย์ของทางราชการคือเอาลวดหนามไปพวกนี้ถ้าเกิดจับเข้ามาปุ๊บจำคุกที่ประเทศไทย หนึ่งถึงเจ็ด ปีปรับตั้งแต่ประมาณ สองแสน บาท ข้อที่สี่ทำร้ายร่างกายเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่อย่างเช่นปาหินเข้ามาโดนหัวจำคุกไม่เกินสองปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาทส่วนข้อที่ห้าคือการกระทำใดๆกระทบนะคะกับเอกราชของประเทศไทยจะต้องโทษประหารชีวิตหรือจำคุกตลอดชีวิตรวมแล้วโทษจำคุกประมาณสิบหกปีถึงตลอดชีวิตถ้าเกิดใครทำทั้งห้าข้อหรือว่าประหารชีวิตหรือว่ารวมค่าปรับก็ประมาณ สามแสน บาทสรุปเลยก็คือว่า สามแสน บาทเนี่ย ขแมร์ที่มีการกระทำการอยู่ตรงนั้นด้วยความใครปลุกระดมมาก็ตามแต่ไม่คุ้ม ไม่คุ้ม ไม่คุ้มเลยอันนี้ประกาศไปสู่มวลชนชาวขแมร์ที่ฟังภาษาไทยรู้เรื่องที่อยู่ตามตะเข็บชายแดน แต่ขณะเดียวกันเนี่ยใช่หลายคนก็บอกว่า ไอ้ที่มึงประกาศไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นตำรวจไทยทหารไทยแม่ทัพภาคที่หนึ่งของประเทศไทยคำถามก็คือรวมทั้งผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วของประเทศไทยผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีและตราดของประเทศไทยคำถามก็คือทั้งหมดเป็นประมวลกฎหมายของไทยก็จริงแต่มึงจับมันเมื่อไหร่ คำถามก็คือเราจะจับมันเมื่อไหร่ แต่มันเนี่ยจับจริงทำจริงมันจับวีระสมความคิดของเราไปจำคุกที่เขมรจนกระทั่งเนี่ยไอ้แมลงสาบแทะหัวไปประมาณสามปีครึ่งอะ ลาตรงลาตีไปติดคุกอยู่ที่ประเทศเขมรเนี่ยกว่าจะออกมาและคุณพี่เอคุณคุณพนิษฐ์ อดีตสสของประเทศไทยไปติดคุกอยู่แป๊บนึงกว่าจะออกมาได้ โดยสรุปแล้วเนี่ยประเทศเขมรเนี่ยเวลามันทำมันทำจริงจับจริงอะไรจริงแม่งจับคนไทยไปติดคุก เรายังช่วยอะไรกว่าจะช่วยได้ตั้งสามปีผ่านไปอ่ะ ส่วนสำหรับ มันลุกล้ำประเทศไทยทั้งที่บ้านหนองจานหนองจีทั้งที่บ้านหนองยาแก้วยาป้องทั้งที่ด่านคาสิโนอะไรต่างๆเรายังจับมันมาติดคุกไม่ได้สักคนเลย เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นกองทัพภาคที่หนึ่งหรือกองทัพภาคที่ไหนรวมทั้งตำรวจประเทศไทยหรือตำรวจประเทศไหนก็ตามแต่รวมทั้งนายกรัฐมนตรีคนนี้หรือคนใดคำถามก็คือมึงจะจับเมื่อไหร่ กฎบัตรสหประชาชาติเนี่ยเราก็ทำตามส่วนมันไม่ทำตามขณะเดียวกันเนี่ยการประชุม เจ บี ซี อาร์ บี ซี หรือว่า เจ บี ซี อะไรก็ตามแต่เราทำตามหมดแต่มันก็ไม่ทำตามขณะเดียวกันเนี่ย นะ เรื่องเกี่ยวกับการละเมิด อธิปไตยไทยเนี่ยมันทำมาตลอดแต่เราเนี่ยไม่เคยละเมิดอะไรมันเลย ขนาดจะก้าวขาข้ามไปบ้านมันเรายังไม่ก้าวเลย ทหารเราไม่เคยก้าวไปตรงไหนปัจจุบันนี้เราย่ำเท้าอยู่ในผืนแผ่นดินเราในเขตอธิปไตยหนึ่งต่อห้าหมื่นตารางกิโลเมตรของเรา แต่มันสิลุกเรามาลุกเรามาล้ำเรามาล้อมเรามาแต่เราเนี่ยบอกว่าตรงนี้เป็นของเราตรงนี้เป็นของเราแต่เราเคยจับมันไหม เราไม่เคยจับมันเลย แต่มันสิจับวีระสมความคิดประชาชนไทยของเราราตรีประชาชนไทยของเราพนิษประชาชนไทยของเราไปจำคุกมาแล้วประมาณปีห้าสี่อ่ะ เราเนี่ยยือแก๊สน้ำตาไปเต็มที่มันก็ปิดจมูก ส่วนตามันก็คือ อีกแป๊บหนึ่งมันล้างน้ำมันก็ลืมตาขึ้นเหมือนเดิมมันไม่เป็นอะไรเลยแล้วมันก็เลยรู้ว่าอ๋อแก๊สน้ำตานี่หว่าไม่ใช่แก๊สพิษ มันก็ได้เรียนรู้ประสบการณ์อีกหลังจากนั้นมันก็ไม่เคยกลัวแก๊สน้ำตาอีกเลย แต่ขณะเดียวกัน ตำรวจเราสิโดนก้อนหินจากมันขว้างมาโดนโป๊กขว้างมาโดนโป๊กโดนขว้างมาโดนโป๊ก โดยสรุปเลยก็คือว่าเราเนี่ยใช้มาตรการทุกอย่างกับแต่เราพูดแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ ให้เวลามันสามสิบวันในการรื้อออกไป แล้วถ้าเกิดหลังจากสามสิบวันแล้วมึงจะทำยังไงต่อ ภายในสามสิบวันนี้ให้เวลามันรื้อบ้านหนองจันออกไปแต่มันไม่รื้อแล้วคุณจะทำยังไงต่อ แล้วทำยังไงต่อ แล้วเราก็ไม่มีมาตรการต่อไปไม่มีมาตรการอะไรที่รุนแรงกว่านี้ อืม ปวดหัว ใช่ไหม วันนี้เราประกาศว่าเราปิดด่านอ่ะทีนี้เธอมาดูมาตรการปิดด่าน ฉันประกาศไปแล้วที่ช่องเจ็ดนะบอกว่า แม่ทัพทั้งสี่เหล่าทัพเนี่ยได้ประกาศไปว่าเราจะปิดด่านจนกว่าภัยคุกคามจากประเทศเขมรหรือภัยคุกคามอะไรก็ตามแต่จะหายไป ก็เลยต้องประกาศปิดด่านก่อน แล้วถ้าเกิดใครแอบเปิดหรือว่ารัฐบาลชุดปัจจุบันนี้หลังจากการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาแล้วไปสั่งการให้ใครก็ตามเปิดหรือแม้กระทั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมบิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิช ไปให้นโยบาย เปิดด่านทั้งที่แม่ทัพทั้งสี่เหล่าทัพเขาเขาประกาศปิด ถ้าเกิดหลังจากนี้ ณัฐพลนาคพนิชไปเปิดตรงจุดไหนก็ตามแต่ ทัวร์ไทยเตรียมถล่มณัฐพลนาคพนิชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้เลย เพราะหลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับภูมิธรรมเพราะหลังจากนี้ หลังจากที่มีการประกาศนโยบายต่อรัฐสภาของนายกอนุทินชาญวี หลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับอนุทินหลังจากนี้จะไม่เกี่ยวกับภูมิต่ำแล้วหลังจากนี้ก็จะไม่เกี่ยวกับแพทองทุยแล้วแต่จะเกี่ยวกับอนุทินล้วนๆแล้วมันจะเกี่ยวกับณัฐพลนาคพนิชซึ่งเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมล้วนๆเลยและเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมที่มาจากหน้าห้องผู้ใหญ่ เป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่มาจากหน้าห้องผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่คนไหนก็ตามแต่อ้างชื่อผู้ใหญ่ตลอด แต่เป็นรัฐมนตรีกระทรวงกลาโหมที่ประชาชนก็ไม่ได้ภาคภูมิใจและเป็นรัฐมนตรีกลาโหมที่ท่านพูดจริงๆพวกทหารด้วยกันเขาไม่ภาคภูมิใจเลยโดยเฉพาะทหารภาคปฏิบัติ เขาบ่นตลอดฉันได้ข่าวมาว่าเขาบ่นกันตลอดเลย เพราะฉะนั้นท่านเนี่ยต้องทำตัวให้ตรงนะท่านบิ๊กเล็กฉันจะบอกก่อน บิ๊กเล็กพลเอกณัฐพลนาคพนิช เมื่อเป็นว่าการกระทรวงกลาโหมสุดยอดในชีวิตของคุณแล้ว ทำตัวให้ตรงนะไอ้พวกรอบข้างบิ๊กเล็กก็เหมือนกันทำตัวให้ตรง ทำตัวให้ตรงนะนี่ฉันบอกก่อน ถ้าทำตัวไม่ตรงนาทีนี้ เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาเพราะว่าหูไม่รู้ว่าบุญนาวาสนาส่งอะไรไม่รู้ว่าโชคช่วยขนาดไหน ขนาดสะดุด ก้อนหินล้มอยู่ที่ศาลหลักเมืองแล้วก็ยังได้เป็นอีกคำถามก็คือบิ๊กเล็กต้องทำตัวให้ตรงนะฉันบอกก่อนเพราะถ้าเกิดบิ๊กเล็กกับคณะทำตัวไม่ตรง ฉันบอกเลยว่าทัวร์ลงที่บิ๊กเล็กแล้วจะไม่ลงแค่บิ๊กเล็กด้วยจะลงไปถึงผู้ใหญ่ของบิ๊กเล็ก อืม นะทุกคน มีคนบอกว่าน้องเขยก็แล้วน้องสาวก็แล้วลูกสาวก็แล้ว เดี๋ยวจะมีลูกเขยมาอีก ตอนนี้ มีคนขอสมัคร ไปเป็นคนสวน บ้านจันทร์ส่องผีทำไมล่ะเผื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรี กูว่าเขาคงใช้หมดบ้านน่ะล่ะ อืม ตอนนี้บ้านจันทร์ส่องผีขาดคนขับรถแล้วก็ขาดคนทำสวนนะทำไมล่ะคนขับรถตุยไปแล้ว แม่บ้านก็ออกไปที่อื่นคนทำสวนขาดอยู่มีคนจะสมัครไปเป็นคนทำสวนบ้านจันทร์ส่องผีทำไมล่ะเพื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีเว้ย เพื่อมีโอกาสได้เป็นนายกรัฐมนตรีพวกมึง มีคนบอกว่าก่อนจะถึงลูกเขยอ่ะทำไมผ่านลูกชายไปได้ยังไงวะ ก่อนจะไปถึงลูกเขยใหญ่อ่ะพี่เขยใหญ่ก่อนจะไปถึงเขยใหญ่ ผ่านลูกชายหัวโปดไปได้ยังไงวะ แต่อีเขยใหญ่เนี่ยพ่อแม่เขาทำการเมนต์นะแม้เขียนซะสวยหรูเลยว่าพ่อแม่ทำธุรกิจส่งออกเสื้อผ้า จริงๆคือ ทำการเมนต์ขายเสื้อเหลืองจนรวย ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยมาจากไหนหรอกทำการเมนต์ทำการเมนต์ก็คือทำเสื้อผ้าขายที่โบเบ้ ขายเสื้อเหลืองที่โบเบ้ ไม่ได้ไปการเมนต์อะไรใหญ่โตหรอก ทำไมดร.มัลลิกา กูรู้มาตั้งแต่สมัยปีห้าศูนย์แล้ว เขยใหญ่อ่ะ เขยใหญ่ บ้านเขาทำการเมนต์ทำเสื้อเหลืองขาย ทีนี้ก็พอเขามาเป็นเขย บ้านเขาซึ่งเป็นสลิ่มอยู่ดีๆอ่ะเขาก็เลย นิ่งๆส่วนจริงๆเขยใหญ่เนี่ยพ่อแม่เป็นสลิ่มตั้งแต่ต้นเลย ลูกชายยังไม่ถอด ทำไมมาแต่งกับเสื้อแดงเอาอีนี่ คนจะฝนจะตกฟ้าจะร้องแมวจะคลอดลูก แล้วเขาจะเอากันเนี่ยมึงคิดว่ามึงจะไปเอาอะไรทานได้ล่ะก็คนเขาจะ featuring กันเนาะ คนเขาถูกใจกันถูกจริตกัน คนเขาจะได้เป็นคู่ผัวตัวเมียกันคนเขาจะ featuring กันมึงจะเอาอะไรไปห้ามอีนี่เอาไม้เอาไม้บรรทัดไปแยกเขาเหรอ เอาไม้บรรทัดไป มึงจะเอาทำยังไงมึงเอาไม้บรรทัดไปเขี่ยแยกเขาเหรอเออเอาไม้บรรทัดไปกั้นอย่างนี้เหรอมันได้เหรอเจ๊ โอ้ คนเขาจะได้กันเนาะแหม ตีหนึ่งแล้ว โอเคทุกคน ขายไปพูดไปขายไปพูดไปนี่มันก็ดีนะ เธออย่าลืมกันแดดดร.มัลลิกานะ ใครก็ตามแต่นะอุ้ยเซรั่มอย่าลืมนะ เธออ๋อไอตัวนี้ Remover Gel Remover Gel มีโปรโมชั่นนะ ซื้อสองกล่องแถมหนึ่งกล่องมันมีตะกร้าอยู่ใกล้กัน เออ Remover Gel ก็คือสามร้อยห้าสิบเก้าบาทมันเป็นตัว Remover เช็ดเครื่องสำอางออกเช็ดเครื่องสำอางเช็ดใดๆออกจากหน้า เช็ดออกอย่างไรเช็ดออกอย่างไรเธอดูนะสมมติว่าหน้าเธอเนี่ย นะเป็นประมาณนี้หน้าเธอเธอเป็นประมาณนี้อ่ะหน้าเธอเป็นประมาณนี้ อ่ะ ลิปสติกด้วย อืม สมมติว่าหน้าเธอเป็นประมาณนี้โอ้ยหน้าเธอหน้าเธอเป็นประมาณนี้สมมติสมมติ remover gel นะคะสามร้อยห้าสิบเก้าบาทซื้อหนึ่งกล่องนะคะก็ได้หนึ่งกล่องแต่ถ้าเกิดคุณซื้อมาสองกล่องแถมให้อีกหนึ่งกล่องและ remover gel นะคะดิฉันเนี่ยจะสาธิตให้คุณดูเพราะตัวนี้มี micellar ไฮยานะคะที่สามารถที่จะดูดสิ่งสกปรกออกจากผิวหน้าของคุณเป็นเหมือนเครื่องดูดฝุ่นที่ดูดสิ่งสกปรกออกจากพรมของคุณและมีไฮยาลูรอนอีกสิบหกชนิดเพื่อบำรุงผิวต่อมีแตงกวามีใบบัวบกแล้วก็มีน้ำมันสารสกัดจากเมล็ดข้าวโพดเพราะฉะนั้นสารสกัดเป็นธรรมชาติแต่ขณะเดียวกันล้างเครื่องสำอางล้างลิปสติกล้างอะไรต่างๆออกเช็ดเลยดีมากคอยดูนะคะ คุณปั๊มไปประมาณสัก สามสี่ หยดนะคะบนใบหน้าแล้วคุณก็ถูไป คุณถูไปนะคะถูไปนะคะถูไปเลย นะคะถูไปเลย จากนั้นปุ๊บนะคะคุณเอากระดาษทิชชู่หรือกระดาษเปียกก็ได้นะคะเช็ดนะคะ เกลี้ยงค่ะ ออกมาหมดแล้วค่ะ คุณเช็ดนะคะ เกลี้ยงค่ะออกมาหมดแล้วค่ะแล้วคุณก็เช็ดด้านนี้นะคะ เกลี้ยงค่ะ ออกมาหมดแล้วค่ะและขณะเดียวกันตรงปากของคุณถ้าเกิดลิปสติกนะคะมันติดทนนานแล้วมันไม่ค่อยออกนะคะคุณก็ใช้ตัวนี้นะคะ remover ถูที่ปากค่ะ จากนั้นปุ๊บคุณก็เอาทิชชู่ นะคะเช็ดออกค่ะ สีลิปสติกติดทนนานมากค่ะทุกคน ออกมาหมดแล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะคุณก็จะได้หน้าสด แบบนี้นะคะ หน้าสดแบบนี้นะคะเกลี้ยงสะอาดหมดแล้วค่ะหลังจากนั้นคุณจะล้างหน้าด้วยน้ำเปล่าก็ได้ล้างหน้าด้วยสบู่ดำสบู่แดงก็ได้คุณจะอาบน้ำหรือไม่อาบน้ำก็ได้เช็ดแค่นี้ถ้าเกิดคุณเนี่ยไม่ได้ล้างหน้าแล้วเช็ดแค่นี้ก็สะอาดแล้วค่ะตัวนี้นะคะจะมีสารสกัดจากไฮยาลูรอนดุยบำรุงผิวต่อนะคะแต่ตัวที่มันเป็นสิ่งสกปรกมันเช็ดออกไปหมดแล้วค่ะเพราะว่ามันมีนะคะตัว micellar ตัวนี้เรียกว่า Micellar Hya Remover Gel ค่ะมันเป็น three in one สามารถที่จะนะคะอ่า cleanser คือล้างหน้าให้คุณได้เป็น cleanser ได้สามารถที่จะเป็น remover คือ remove เครื่องสำอางและสิ่งสกปรกและฝุ่นออกจากหน้าคุณได้และสามารถที่จะเป็น nourish คือนวดแล้วก็บำรุงผิวให้คุณได้ด้วยตัวนี้บำรุงผิวได้ด้วยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ one stop service three in one ค่ะเป็น three in one ในขวดเดียวเพราะฉะนั้นตัวนี้ถ้าเกิดใครยังไม่มีดิฉันแนะนำว่าทุกโต๊ะเครื่องแป้งทุกห้องน้ำของคุณควรจะต้องมีเพราะยังไงก็ตามคุณจะต้องใช้บางคนก็ต้องใช้แป้งพับบางคนใช้ลิปสติกบางคนใช้ cushion บางคนใช้ครีมรองพื้นบางคนใช้กันแดดบางคนใช้กันแดดผสมรองพื้นคุณจะต้องเช็ดออกด้วยสิ่งนี้ค่ะและรวมทั้งปากของคุณที่ทาลิปสติกคุณต้องเช็ดออกด้วยสิ่งที่มันทำให้ปากของคุณสะอาดอย่างแท้จริงมันจะไม่เกิดสิวอุดตันไม่เกิดสิ่งสกปรกไม่เกิดการเป็นสิวเป็นหนองเป็นอะไรต่างๆคุณพี่คะ ตัวนี้คือเป็นตัว remove เครื่องสำอางออกจากผิวหน้า เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณพี่จะ skin ผิวจะผิวดี คุณพี่ต้องเช็ดหน้าให้สะอาดก่อน ตัวนี้เป็นตัว remove เครื่องสำอางและสิ่งสกปรกออกจากใบหน้า ก่อนที่คุณจะ cleanser ด้วยน้ำด้วยสบู่ด้วยอะไรก็ตามแต่ จัดไปค่ะคุณพี่เลิศสแมนแตน จัดไปเลยค่ะคุณพี่เลิศสแมนแตนแอนแอนเลยค่ะ รีมูเวอร์อยู่ที่ตะกร้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ รีมูเวอร์เจลนะคะ อยู่ตะกร้าที่ ยี่สิบเอ็ด และถ้าเกิดใครอยากจะได้นะคะ ซื้อ สอง กล่องแถม หนึ่ง กล่องอยู่ตะกร้า ยี่สิบสอง ตะกร้า ยี่สิบสอง ซื้อ สอง แถม หนึ่ง ตะกร้า ยี่สิบเอ็ด ซื้อ หนึ่ง ได้ หนึ่ง จะซื้อกี่อันก็ได้กี่อัน แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณกดมา สอง กล่องได้อีก หนึ่ง กล่องแถมทันทีค่ะ เป็นโปรโมชั่นตะกร้าที่ ยี่สิบเอ็ด กับตะกร้าที่ ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง สวัสดีค่ะทุกคน